มาแต่งหน้าลุคนี้กันจ้าเจ๊บำรุงผิวมาเรียบร้อยแล้ว ลง cushion CATHY DOLL X MAENG สีโบราณเบรกความเหลืองเพิ่มความฉ่ำด้วย balm สีวันของ GLOW Corrector ลดความคล้ำพอเสร็จแล้วใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างหน่อย ที่เหลือมาลงเป็นไฮไลท์เล็กๆ คอนซีลเลอร์สีขาวเป็นไฮไลท์เธอ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบคือข้ามไปได้เลยนะ แต่เจ๊ลงเพราะใต้ตามันจึ้งรองพื้นแบบครีมบางๆ คนดีคนเดิมของ COVERMARK แล้วลง shading ของ MEILINDA Shape Pop ใช้สี cool นะเธอ ลุคนี้จะเป็นลุคที่เหลาหน้าแบบบูรณะใหม่อะข้ามมาลง primer ตากลบหนังตาดำอีกนิดนึง เจ๊ shading หัวแล้วก็หางตาไว้พอลง primer ตาลงไปมันก็จะเห็นเงาของรูปตาที่ทำไว้ชัดลง blush dot pop สี่ศูนย์หนึ่ง ของ CATHY DOLL X MAENG เธอใครจะซื้ออันนี้ฉันบอกเลยนะ เธอค่อยๆใช้เพราะ pigment มันแน่นมาก แต่แต่น้อยค่อยๆบิวเด้อสาวเซ็ตทุกอย่างโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสง บูรณะหน้าไปแล้วตามด้วยการปฏิสังขรณ์ shading แบบฝุ่นของ Judy Doll เบอร์สองปฏิสังขรณ์กันยันเงาปากแกเอ้ยเริ่มสร้างอาณาเขตตาสีแรกสีนี้ก่อนเลยเธอเน้นหัวกับหางตาวิงวิงยาวๆสีที่สองตาล่างและหางตาบน
ด้วย
แล้วก็หัวตาจุ้งหนึ่งสร้างชั้นตาใหม่โดยไม่ง้อหมอด้วยตะข่ายติดชั้นตาของคอสทุกที่บอกว่าสร้างชั้นตาใหม่ไม่เกินจริงนะ เพราะว่าในตาเนี่ยเจ๊ต้องการจะเปิดหัวตาเปิดหางตาใช่ไหมใส่ตะข่ายไปสี่ชิ้นกรุบ ทีนี้เราก็เริ่มแต่งตาบนได้แล้วเธอ ตาในลุคนี้เราจะแต่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คือเน้นหัวและหางให้มันเฉี่ยววิงขึ้น เราก็สร้างอาณาเขตตาล่างให้มันคล้องจองล้อกันแวะเขียนคิ้วนิดนึงกลัวสร้างตาแล้วคิ้วไม่มาแล้วแบบหาอาณาเขตไม่ได้อายไลเนอร์แบบปากแมว blend ด้วยสำลีก้าน แล้วก็ลงลิปสติกให้มันเบลอๆไปเถอะงานตาด้วย Peekavision Contact Lens ดัดขนตาแบบมาสคาร่าของ CATHY DOLL X MAENG เฮ้ยเธออันนี้ดีมาก ฉันอยากแชร์ให้ไปซื้อ ขนตาเรียงเส้นเวอร์อายไลเนอร์เจ๊จะเน้นที่หัวกับหางตานะ ตรงกลางเจ๊จะลงใต้แนวขนตา สีนี้ให้มันนัวๆนิดนึงแล้วก็ได้ลุคนี้มาครอบครองแล้วจ้ะจบละลุคนี้ลืมเบ้าหน้าเก่าไปเลย